สบายดีพี่น้องเนาะวันนี้มาแก้เครื่องขัดมัน มันทำงานผิดปกติ หรือว่ามันข้างทางอัตโนมัติของมันเนาะ มันบ่ทำงานอัตโนมัติเนาะมันดีดตึบตับตึบตับอยู่เนาะเที่ยวปิดเที่ยวเปิดเที่ยวปิดเที่ยวเปิด ส่วนบ่ข้างธรรมดามันเนาะทางเฮามือกดเอานี่ มันก็ทำงานปกติเนาะบ่เป็นหยังแต่ข้างอัตโนมัตินี่มันสิปิดปิดเปิดเปิดปิดปิดเปิดเนาะสำหรับการแก้ไขแก้ไขได้ใดก็มาเบิ่งนำกันเนาะการแก้ไขคือเฮามาลองหมุนเบิ่งเนาะหมุนไปหมุนมาหมุนเข้าไปในแล้วก็ได้บ่หรือบ่ได้เนาะหมุนไปหมุนมามันยังบ่ได้ก็แสดงว่าไขเบิ่งไขเบิ่งตัวปรับบากห้อยบากกันในหัวตัวปรับหั่นน่ะต้องให้อยู่ในมุมนี้เนาะถ้าห้อยบากในผิดมุมแสดงว่ามันเคลื่อนย้ายแล้ว ถ้าว่าอยู่ในมุมนี้มุมเก่าของมันบ่มีการเปลี่ยนแปลงก็ตัวนี้เลยเนาะกลับมาใส่ตัวควบคุมของมันเนาะตัวสั่งปิดเปิดอยู่นี่เนาะถ้าเช็คจากตัวนี้บ่ได้แล้วก็กลับไปตัวเดียวนั่นละแต่ว่าตัวนี้มันยังดีอยู่เนาะอยู่ในปกติก็แต่ว่าตัวนี้เนาะเราก็มาม้างเปลี่ยนเลยเนาะบาดนี้เนาะตัวควบคุมมันเสียเนาะมาซื้อใหม่มาเปลี่ยนเอาเนาะถ้าซื้อทั้งชุดมันก็แพงเนาะซื้อเอาเฉพาะแต่ตัวที่มันเสียตัวมันใช้บ่ได้อะเนาะมาเปลี่ยนออกเนาะเอาตัวเก่าออกซื้ออะไรตัวใหม่มาใส่เนาะง่ายๆเนาะระบบไฟก็สามเพศต่อตามระบบของมันเนาะเพราะมันมีสีอยู่สายไฟของมันก็เนาะต่อเข้ากลับคืนตามระบบเก่ามันตามแบบเก่ามันเนาะแต่ก็ต้องดูนะเนาะเพราะว่าแต่ละรุ่นมันสิต่างๆกันอยู่ข้อควรระวังก็คือการเฮ็ดกับไฟเนาะอย่าให้ผิดพลาดถ้าผิดพลาดก็ช็อตทิ่มก็พยายามต่อเข้าไปให้มันได้รูปแบบเดิมของมันเนาะก่อนอื่นก็ต้องสอดสายไฟเข้ารูล็อกสายไฟไปก่อนเนาะแล้วจึงมาต่อกับชิ้นส่วนทางด้านในของมันเนาะเมื่อตัดสายไฟได้ความยาวที่พอดีของมันแล้วเราก็มาคลายน็อตล็อกมันออกเนาะน็อตหนูเกลียวรัดสายเกลียวล็อกสายไฟแล้วเนาะคลายออกก่อนเนาะคลายเกลียวล็อกสายไฟออกแล้วเราก็ค่อยมาวัดเบิ่งกับสายไฟแล้วเราก็มาปอกสายไฟเนาะปอกสายไฟให้ยังแต่ลวดยังทองเห็นทองแดงหมดเลยเนาะตามระยะที่เราจะขดหรือที่ใส่หางปลาเข้าไปเนาะแต่เฮ็ดแบบง่ายๆคือจับกดสายไฟเอาเลยเนาะ ถ้าเรามีหางปลาก็เราจะใช้หางปลาเนาะ ใช้หางปลามันจะงามกว่า แล้วมันจะแน่นกว่าเนาะ แต่ถ้าบ่มีหางปลาก็จับขดสายไฟใส่เลยเนาะ เพราะมันก็เป็นไฟบ้านธรรมดา มันกินไฟบ้านธรรมดา มันบ่ได้กินไฟแรงขนาดนั้นเนาะ เราเฮ็ดแต่การเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดให้รอบคอบละเอียดที่สุดนั่นแหละ ให้มันแน่นขันก็ดีเนาะ ต้องขันให้แน่นที่สุด เฮ็ดกับไฟห้ามเฮ็ดบ่ลุ่มบ่รวยเนาะ ห้ามเฮ็ดแบบว่าบ่แน่นบ่หนา เพราะว่าถ้าเราขันบ่แน่นไฟมันจะสปาร์กเนาะ แล้วเฮ็ดให้มันร้อนแล้วมันก็ มันก็สิละลายเนาะ สายไฟก็สิเป็นละลายแล้วมันก็สิเป็นการขึ้นเกลือแล้วกลายเป็นความร้อนไปเลยเนาะ เฮ็ดให้มันช็อตได้หรือมันไหม้ได้เนาะ มันจะเป็นไฟไหม้ได้เนาะ หลังจากที่ประกอบเรียบร้อยแล้วเราก็มาลองเบิ่งเนาะบาดนี้เนาะ ลองเบิ่งว่ามันสิสิได้ปกติบ่ ขัดได้ปกติของมันบ่เนาะ แล้วก็มาเบิ่งการทำงานของมันบาดนี้เนาะ หลังจากเดินเครื่องแล้วเนาะ อาการมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ถ้ามันยังดีตับๆอยู่แบบนี้เนาะ ก็แสดงว่าเรายังหมุนตัวเซ็นเซอร์มันบ่ได้เนาะ เดี๋ยวเราก็มาปรับตัวนี้จักหน่อยเนาะ หมุนออกหมุนเข้าประมาณเล็กๆน้อยๆหมุนถึกล็อกมันมันก็สิพอดีได้นะ ถึกเกี่ยวของมันเนาะ หมุนเบิ่ง หมุนปรับ ปรับไปปรับมาเดี๋ยวมันก็ได้เนาะ เพราะว่าอาศัยหมุนให้มันถึกล็อกของมันให้มันหลองของมันเนาะ นะครับมาปรับเบิ่งทางด้านหน้านำเนาะ ส่วนสวิตช์ตัวนี้คือหักไปทางซ้ายก็คือเป็นอัตโนมัติเนาะ ถ้าเอาไปทางซ้ายเป็นอัตโนมัตินะ ถ้ามาทางขวานี่คือเป็นระบบธรรมดาเนาะ ระบบธรรมดาต้องใช้มือกดเอาเนาะ ถ้าเป็นอัตโนมัติมันจะปิดเองเปิดเองเนาะ นี่ หลังจากเราหมุนปรับได้แล้วมันก็ มันก็สิบ่เที่ยวปิดเที่ยวเปิดเที่ยวปิดคือเที่ยวเปิดคือเก่าเนาะ มันก็สิเป็นปกติแล้วเนาะ เวลาเราปรับได้แล้วเนาะ หมุนตัวนี้แหละ หมุนเกลียวในนี่แหละเนาะ เพราะว่าจุดเซ็นเซอร์มันยังบ่ได้ตรงกันเนาะ เด้ ตัวใหม่ที่เปลี่ยนเข้ามาเนาะ เปลี่ยนเข้ามาแต่ละรุ่นมันจะบ่เหมือนกันเนาะ ออกมานี่รู รูมันจะใหญ่กว่าเนาะ รูเสียบสายลมนี่ เราก็ต้องมาตัดเอาเนาะ ใส่ท่อรถเอาเนาะ แค่นี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วเนาะ ข้าวมันไหลปกติมันบ่เที่ยวปิดเที่ยวเปิดเนาะ แล้วเราก็เบิ่งด้านหน้าเนาะ มันเป็นขึ้นจั่งใดเนาะ ข้าวมันก็จะไหลออกมาปกติเลยบาดนี้มันบ่เที่ยวมันบ่เที่ยวออกเที่ยวปิดเที่ยวเปิดเด้ โอเคแล้วเนาะ เมื่อทุกอย่างมันเดินปกติแล้วเฮาก็เนาะ สังเกตเบิ่งทุกอย่างเนาะ ไล่นำเบิ่งเบิดทุกอันทุกแนวเนาะ ก็มันไหลมาปกติแล้วมันบ่เที่ยวปิดเที่ยวเปิดคือเก่าเนาะปกติมันจะปิดๆเปิดๆปิดๆเปิดๆเนาะ แบบนี้ถือว่ามันไหลสะดวกเลยเนาะ ไหลเป็นปกติเลยมันบ่ปิดๆเปิดๆคือเก่าแล้วเนาะ การทำงานก็ถือว่าโอเคแล้วบาดนี้เนาะ ส่วนทางด้านหน้านี่เนาะเฮา มันก็มีปุ่มปิดเปิดน้ำนี่เนาะถ้าจะให้มันขาวเราก็เปิดน้ำแห้งๆเนาะ ถ้าเราจะให้ขาวๆเนาะเราก็เปิดน้ำแห้งๆเนาะเปิดน้ำเข้าไปหลายๆก็สิว่าเนาะ ถ้าบ่อยากให้มันขาวบัดเราก็พอน้ำออกมาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะขอขอบมกขอบใจนำทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของเราเนาะ